วันนี้มีแม่ค้าสุดสวยมาขายของ มีใครทันเห็นกันหรือเปล่าคะ วันนี้มีสาวๆ BLACKPINK มาขายของอยู่ใน YGselect ใน IG นั่นเอง แล้วเรานำ IG Story ของสาวๆนั้นมาให้ชมกันด้วย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย และแอดก็เชื่อนะคะว่าอีกไม่นานสินค้าที่สาวๆนำออกมาขายนั้นคงจะโซเอาตามมาติดๆแน่นอน แต่แอดยังไม่แน่ใจนะคะว่าใน Select ของเกาหลีนั้นยังซื้อได้อยู่หรือเปล่า แต่ว่าในของเมืองไทยที่แอดได้ไปดูนั้นมันหมดแล้วค่ะ แต่ก็ยังหวังว่า YG จะนำมาเติมสต็อกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาส่องราคาของเสื้อที่ลิซ่าใส่เป็นเสื้อฮู้ด ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,098 บาท และหมวกที่ JINNIE และลิซ่าได้ใส่นั้นราคาประมาณ 1,080 บาท และสร้อยที่ Rose ใส่นั้นราคาประมาณ 1,800 บาท แล้วก็สุดท้ายหวีจิ๋วพี่ JISOO ราคาประมาณ 185 บาท และสำหรับใครที่อยากมีในครอบครองสามารถเข้าไปซื้อได้ที่เว็บ YGselect Thailand ซึ่งเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้ แล้วก็มีอีกหนึ่งเว็บก็คือเว็บวันสยาม ก็จะมีของสินค้าที่เกี่ยวกับ BLACKPINK มาขายอยู่ในเว็บ แล้วก็สั่งออนไลน์ได้เหมือนกัน และใครที่สะดวกอยู่ที่ใกล้กับสยาม Discovery ก็สามารถไปหาได้ที่นั่นได้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ TikTok Stage with BLACKPINK เวลา 19 นาฬิกาเวลาเกาหลี แล้วก็เวลา 17 นาฬิกาประเทศไทยบ้านเรานั้น ก็สามารถเข้ามาติดตามชมสาวๆได้ที่ TikTok กันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาติดตามชมกันนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า